หนูนาเขาฟันผุพอดี
<laughs>
แล้ววันนี้อะไรตากุ้งยิงอีก แล้ววันนี้ขนจมูกยาวผิดปกติ ก็เลยให้ถ่ายไม่ได้
แย่ เอาจริงๆหนูนาที่พี่เป๊กแบบพูดมาทั้งหมดแย่กว่าการที่ไม่ให้เห็น
โอเคโอเคอ่ะเอาเลยค่ะ โอเค
เอ้า
ทำไมน่ารักนี่ออกใส่ชุดมหาลัย
เอ้าเฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ไม่ตอนเช้าถักเปียสองข้างด้วยนะน่ารัก
พอเปิดมาแล้วแล้วหนูนาอยู่ไหนครับหนูนาอยู่ไหนบอกได้ไหมครับ
เฮ้ยหนูนาหนูนาไม่แต่งหน้าดีกว่าเราไม่แต่งหน้าประมาณล้านเท่า
เออพาเขาบอกหนูนาไปไหนไม่รู้แอบไปตลาดมั้ง
แอบไปซื้อหนม
พอเราเดินออกมาโผล่อ่ะ
นั่งกินนมอยู่
นางชิ่งไงนางชิ่ง
เดี๋ยวเรามาค้นกระเป๋าตังค์หนูนาหนึ่ง
นางหน้าไม่พร้อม
ไม่ได้ค่ะ
ที่หน้ากันดีกว่า
ไม่แต่ที่รู้ๆคือมันมีหนึ่งแก้วแล้วมีสองแก้วเธออยู่กับใคร
อยู่กับเพื่อนสนิทค่ะ แก๊งเดียวกันพาไป่ซื้อของด้วยกัน
ใช
อ่ะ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 
แล้ววันนี้หนูนาทำอะไรอ่ะ
ค่ะ มาดูเขา ออดิชั่นน้องๆค่ะ มาช่วยเพื่อนใช่
อ๋อแล้วหนูนาได้เล่นเล่นอะไรในนี้บ้างเปล่า
ไม่ได้เล่นเลย ไม่มีเวลาเลยค่ะ
โอ้
อายจัง
น่าเสียดายจังแล้วนี่หนูนาปีสี่ยังครับ
ปีสามค่ะ
อ๋อนึกว่าปีสี่แล้วหนวดขึ้นเชียว
ข้าวเผาเฮ้ยพี่เป๊ก
แซวเล่นอะไร
เดี๋ยวซื้อของขวัญไปครีมโกนหนวดให้นะ
ได้ แซวอะไรหนูนาเรา
หนูนาห้ามร้องไห้นะ
เอ้า ไม่งั้นพี่ว่าหน้าก็สาย
แค่ล้อ
เสียใจนะ
อยู่พาพาพวกพี่ไปตลาดหน่อยดิว่างมา
เล่น
เอ้
ล่ะ
ย
ไปด้วยกัน
ต้องยังทำงานไม่เสร็จเลย
อ่าเดี๋ยวให้พาวพาไป
ให้พาพาไปได้ค่ะ
เออ
จำไว้
อย่าไปตื้อเขาอย่าไปตื้อเขาเขากำลังปิกนิกอยู่
ทำไมอ่ะ
อ๋อเออ
ปิกนิกอยู่เห็นไหม
น่ะอีกคนเป็นใครเนี่ยซ่อนตัวอยู่ไหนออกมา
ไปนู่นไปนู่น
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนอยู่ข้างใน
ออดิชั่นอยู่ฮะ
อ่าได้ไม่งั้นให้พราวพาไปตลาดแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
ข้างหน้านะข้างหน้า
บ
ได้ค่ะ
เอ้ยอันนี้อันนี้เจอเธอเองนะเขา
าย
ฉันนั่งอยู่ฉันเฉยๆฉันอุตส่าห์นั่งอยู่กับฉันดีๆ
ไม่ได้เขาไม่ได้พามาเลยนะ เขาไม่รู้จริงๆว่าเธออยู่นี่
นี่ไงมันไม่เตือนกันเลย
อ่ะนะอ่ะนี่คนนี้แน่นอนเลยคนนี้
ค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทกัน
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนสนิทค่ะยังเดียวกัน
เพื่อนสนิทหนูนา ไม่ได้ไม่งั้นไม่เป็นไรพี่ไม่รบกวนแล้วดีกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอาไม่เอาให้พาพาไปเที่ยวเออ
หนูนาไม่ไปเดินเที่ยวด้วยกันหรอ
พาไปเที่ยวตลาดนั้นด้วยกันปะ
เนี่ยน้องๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเห็นเขาเต้น
ข้างในออดิชั่นกันอยู่ค่ะในโรงละคร
อ๋
หนูนาต้องไป
ใช่ต้องช่วย
อ
ช่วยเป็นคนต่อบท
ใช่ต่อบท
อ๋
ฮะ
ให้ใช่ใช่
อ๋อนี่คือส่วนช่วยแล้วหนูนามีส่วนร่วมยังไงกับเรื่องนี้เล่นได้เล่น
อ
ไม่ได้เล่นค่ะ
ไหม
แต่ว่าคือเพื่อน
อืม
direct อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำ direct ก็เลยมาช่วยต่อบทใช่ค่ะ
มันเหมือนเป็นเป็นหนึ่งวิชาเป็นหนึ่งวิชาหนึ่งของการเรียนไดเรก
แล้วเวลาหนูนาแต่งตัวมามหาลัยวันที่ไม่ได้ใส่ชุดเองอะหนูนาแต่งยังไงมา
อืม อืม
แต่งธรรมดาเสื้อยืดกางเกง
เพราะว่าชิวๆเพราะว่านี่
ให้หนูนาอาจจะเขินนะให้พาบอก
ชิวชิวชิวใช่ค่ะ คือทุกคนทุกคนจะไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยเห็นแต่งตัวดีๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามาก็ขี้เกียจแต่งตัวใช่
อืม มาก็ซ้อมละครเวทีเวิร์กช็อปตลอดไง
ใส่ชุด
ใช
มันต้องแต่ง
สบายสบ
่
ตัวให้มันสบายๆ
าย
เออ
ใช่ค่ะ
ดีกว่านะฉะนั้นเราไปหาอะไรช้อปปิ้งที่
อืม
เออ
ตลาดนัดกันดีกว่าเผื่อจะมีอะไรสบายๆใส่บ้าง
ได้
ได้
ได้ค่ะ
เลยไป
ไป
ไป
ได้ค่ะ
สายเดี่ยวมีไหมตรงนู้นอ่ะมีไหม
มีมีมีชุด
เต็ม
โอเค
ว่ายน้ำ
เลย
ไปตัวไปแล้ว
ด้วยได้
<laughs> วันนี้ขอบคุณหนูนานะคะขอบคุณค่ะ
เออใช่ลืมทำจ้า
บ๊ายบาย